ตกลงจ๋ากับโจ้จะได้ดองกันไหมเนี่ยฮะ ถ้าไม่ยกให้ก็บอกแม่เลย อย่ามาทำแบบนี้แม่เสียเวลานะ
แม่
พ่อแกล้งหนูเหรอ พ่อไม่อยากให้หนูแต่งงานใช่ไหม
ตื่นเต้นไหมครับแม่วันนี้เราจะได้ลูกสะใภ้ละ
โอ้ยโจ้แม่ตื่นเต้นมากกว่าโจ้อีก แต่โจ้แน่ใจนะว่าเขาจะยกสะใภ้ให้เราเนี่ย
แน่ใจสิครับแม่โจ้เนี่ยคุยปูทางไว้เรียบร้อยแล้วครับแม่
หวังว่าเขาจะเรียกสินสอดไม่แพงนะโจ้
เรียกไม่แพงหรอกครับแม่และอีกอย่างนึงเนี่ยพ่อเขาใจดีมากเลย ถ้าแม่เจอแม่ต้องชอบแน่ๆเลยอะ
ได้ ตื่นเต้นใกล้จะถึงหรือยังล่ะเนี่ย
ใกล้แล้วครับแม่อีกโค้งหน้านี้ก็ถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อสวัสดีจ้าจ๋า แล้วคุณพ่อล่ะ
อยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เชิญขึ้นบ้านกันเลยค่ะ
จ้ะ
ไปครับแม่ ไปที่รัก
อืม บ้านน่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก ตื่นเต้นน่ะ
คุณแม่เหนื่อยไหมคะ เดินทางมาไกล
ไม่เป็นไร เพื่อสะใภ้แม่มาได้
อืม
แล้ว คุณพ่อล่ะ
อ๋อคุณพ่ออยู่ในห้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคงเอามาค่ะ
จ้ะจ้ะ
คุณแม่หิวน้ำไหมคะ
ได้
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
อืม ได้
ได้ค่ะ
อ่ะโจ้ก็ไปช่วยน้องเขาสิป่ะ
อ๋ออ๋อโอเคครับงั้นงั้นเดี๋ยวโจ้ไปช่วยน้องนะคุณแม่
อ่ะจ้ะเดี๋ยวแม่รอ
ไปครับ ทำไมต้องเรียกพี่มาคุยตรงนี้อ่ะจ๋า
ก็พ่อยังไม่ตื่นเลยอะพี่โจ้
อะไรนะพ่อยังไม่ตื่น
ใช่พ่อยังไม่ตื่น
แล้ว แล้วทำไมจ๋าไม่ปลุกพ่ออ่ะ
ก็ปลุกแล้วแต่พ่อไม่ตื่นไงพี่โจ้ทำยังไงดี แม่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 พี่โจ้ชอบกินกล้วยบวชชีปะ
กล้วยบวชชีได้ได้ได้อยู่ทำทำไมอ่ะเอากล้วยบวชชีไปทำไมอ่ะ
ก็ก็ก็ถ่วงเวลาก่อนไงเดี๋ยวเอากล้วยบวชชีไปให้แม่กินก่อน
ได้งั้นงั้นเดี๋ยวจ๋ารีบรีบไปหาวิธีอะไรก็ได้ที่ทำให้พ่อตื่น
ได้ได้ค่ะ
โอเคไหม
ได้
กล้วยกล้วยบวชชีอยู่ไหนกล้วยบวชชี
อยู่อยู่อยู่ในครัว
อยู่ในครัวไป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 เอากล้วยบวชชี เอาละวะ แผนนี้แล้วกัน แม่ครับกล้วยบวชชีมาแล้วครับ นี่สูตรนี้สูตรเด็ดเลยนะจ๋าเขาทำเองเลย
น่ากินจัง
เขาตั้งใจทำมาก
เอาก็เดี๋ยวรอกินพร้อมพ่อจ๋าสิ
เออเดี๋ยวกินก่อนก็ได้ครับแม่พ่อจ๋าน่าจะอีกอีกสักพักหนึ่ง
ไม่ได้หรอกลูก มารยาทคนเรามันต้องกินพร้อมกัน กินก่อนได้ยังไงล่ะ
เอองั้นรอกินพร้อมกันก็ได้ครับแม่
หิวน้ำ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปหยิบเอง
โอ้ยแม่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 ครับแม่เดี๋ยวผมไปหยิบให้เพราะว่าแม่น่าจะไม่รู้ไม่รู้ที่รู้ทางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหยิบเองนะแม่นะ
แล้วจ๋าไปไหนอะ
จ๋าเขากำลังไปแต่งตัวให้พ่ออยู่เอาแบบหล่อๆเช้งกระเด้ไปเลยไงแม่
อ่ะก็ได้แม่รอตรงนี้อ่ะไป
ได้ครับงั้นเดี๋ยวแม่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบมา
เอากล้วยมาอีกถ้วยด้วยนะ
ได้ครับแม่
พ่อตื่น พ่อ พ่อ พ่อแกล้งหนูเหรอพ่อไม่อยากให้หนูแต่งงานใช่ไหม อืมได้ พ่อตื่น พ่อ ตื่น พ่อ จะไม่ตื่นใช่ไหม ได้
เจ้าแบบนี้จริงๆเหรอ
เอาแบบนี้แหละพี่โจ
ไป มับเขาให้ มันจะดีจริงๆเหรอจ๋า
ดีสิพี่โจ
เอางี้พี่มีตัวช่วย
อะไรอะ
มับเขาให้
โอ้ พี่โจเตรียมพร้อมกว่าจ๋าอีกนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วก็จ๋าเคยบอกพี่นี่ว่าพ่อขี้เศร้า
โหเตรียมพร้อมกว่าจ๋าอีก
เชิญเลยจ้ะบรรเลงให้เต็มที่เลย
ได้พี่โจ
หมดปัญญาแล้วเนี่ยทำยังไงพ่อก็ไม่ตื่น เอางี้แล้วกันเดี๋ยวไปรับหน้าแม่พี่ก่อน
ได้
โจ
เฮ้ย
โจ
เอามามาแล้วครับแม่มาแล้วครับนี่ครับเอาน้ำเย็นๆมาให้แม่ดื่มก่อนเนาะอ่านี่น้ำน้ำอะไรนะตัวเอง
น้ำอัญชันมะนาวค่ะหนูทำเองเลยนะคะแม่
อัญชันมะนาวครับแม่
ปล่อยให้แม่นั่งรอตั้งนาน ตกลงพ่อจ๋าอยู่ไหนเนี่ย
เออ คุณพ่อจ๋า
เรานัดกันกี่โมง ตกลงจ๋ากับโจ้จะได้ดองกันไหมเนี่ยฮะ ถ้าไม่ยกให้ก็บอกแม่เลยอย่ามาทำแบบนี้แม่เสียเวลานะ
เออ แม่แม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่
ไม่สอนแล้วแม่ไม่ฟังแล้ว
แม่แม่
แม่แม่แม่คะ
แม่ เราจะไม่แต่งงานกันแล้วนะจ๋า เอาไงดีอะ
ไม่ได้พี่โจทำยังไงดีอะเราต้อง ไปปลุกพ่อช่วยกันปลุกพ่อ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปปลุกพ่อตอนนี้เลยเพราะถ้าเราไม่ปลุกพ่อเราจะไม่ได้แต่งงานกัน
เราต้องทำให้ได้นะพี่โจจะยัด
เราต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ เราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันจ๋ามันนี่
โอเคไปไปไป
ไป
ไม่ต้องคงไม่ต้องขอมันละสะพงสะใภ้เนี่ย
แม่แม่แม่เป็นไรอ่ะ
แม่แม่เป็นไรคะ
เฮ้ย
เอาพ่อละเมออีกแล้ว
อะไรเนี่ย
มากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตื่นแล้วดิครับรีบๆพาพ่อขึ้นบ้านก่อนเร็ว
ไปพ่อไปไปเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
แม่ปะ แม่แม่ขึ้นขึ้นบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันบนบ้านดีกว่าแม่
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห มากันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เห็นจะบอกเลย
โอ้โหพ่อหนูปลุกพ่อจนคอหนูจะแตกอยู่แล้ว
ฮะ
ตกลงคุณพ่อหลับใช่ไหมคะ
เผลอหลับไปนิดเดียวเองครับ
นิดเดียวเนาะ
ไม่น่านิดแล้วครับพ่อ
อืม พอดีมารอตั้งนานแล้วอะค่ะ
ผมก็รออยู่
โอ้ยอ่ะงี้เข้าเรื่องเลยนะคะ
ว่ามา
ตกลงคุณพ่อ ยกลูกจ๋าให้ใช่ไหมใช่ไหมคะ
เอาไปเลยครับ เอาไปเลย
แล้วสินสอดล่ะคะ
ไม่ต้องละฮะดูแลกันให้ดีก็พอแล้วเดี๋ยวแถมข้าวสารไปอีก
โอ้
จะเอากี่กระสอบ
โอ้แถม
พ่อ
โอ้โห
พ่อใจเย็นๆนะพ่อ
รถแรกแจกแถม
เอานะไปเลย
แหมคุ้มค่ากับเมื่อกี้ที่รอจริงๆเลยรอนานไม่เป็นไรนะ
พ่อเต็มใจอ่ะไปไปอยู่กันให้ดีมีสุขกันแล้วกัน
เดี๋ยว ให้ผมไปช่วยยกไหมครับข้าวสาร
ดีเลยมาจ๋าไปช่วยพ่อดู มาจะเอากี่กระสอบมาเลย
โจ พ่อจ๋านี่เขาหลับลึกอย่างนี้ประจำเลยเหรอ
โอ้โหแม่ บางวันนะจ๋าบอกว่าเคยเอาประทัดไปจุดข้างหูยังไม่ตื่นเลยอะ
ไปห้าจุดข้างหู ไม่ไหวไม่ไหว
แต่มีอย่างหนึ่งนะแม่ที่ปลุกแล้วตื่น
อะไร
เสียงกรี๊ดแม่ไง
เสียงกรี๊ดแม่
ใช่
แม่ ว่าแม่เป็นมังมาร้ายสิเนี่ย
โอ้ยเปล่าไม่ได้ไม่ได้
เล่นมุกนะเนี่ยเรา
ไม่ไม่ได้อะไรเลยแม่
ไปไปไปกลับ
ไปครับ